เมื่อวานที่เอ่อหลวงตาให้ คุยกับ เอ่อแม่ชีนุ้ย ค่ะ แม่ชีนุ้ยก็บอกว่า เอ่อ เหมือนกับว่ายังไม่เห็นตัวเราอยู่ข้างใน ตัวเราที่อยู่ที่ลึกที่สุดนะคะ ก็ บอกว่าให้ อาจจะเป็นเพราะกำลังสมาธิไม่พอ ถึง ไม่เห็นใสเข้าไปข้างในค่ะ แต่อาจจะเป็นการที่ สื่อผิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบคือตัวเองเป็นคนพูดว่า มันเหมือนกับว่าตัวเองสมาธิไม่พอกำลังไม่พอจริงๆ ก็เลยบอกว่าให้ บริกรรมพุทโธ เพื่อเพิ่มกำลังสมาธิค่ะ แต่ถามว่าพอมานั่งนึกจริงๆก็แบบว่า มันเหมือนกับว่า ถามว่ารู้ไหมว่ามีเราอยู่ข้างใน มีผู้ มีผู้รู้อยู่ข้างในอะค่ะ ความจริงแล้วมันก็รู้รู้ถึงถึงสิ่งนั้นอยู่ ว่ามีผู้รู้อยู่ ทีนี้ยัง ก็ไปพยายามทำ คือแม่ชีก็บอกว่า ถ้าพุทโธไม่ได้เพราะว่า พุทโธแล้วมันเหมือนบังคับตัวเอง มันมัน มันพุทแล้วมันต้องโธ แล้วก็ตามลมหายใจเข้าออกมันเหมือนกับบังคับลมหายใจไปในตัวมันก็ ก็ มันไม่ธรรมชาติอะ ก็ไปลองทำดู มันก็เหมือนกับจะได้นะคะแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่า มันแรงเกินไปอะค่ะมันไม่มันไม่ มันไม่ คือเคยเคยเคยเป็นคนที่ ตึงเกินไปมาหนมาก่อนนะคะแล้วก็ปรับจนกระทั่งปล่อยไปตาม คือสักแต่ว่ารู้อะค่ะ แล้วก็รู้อะไรก็รู้ ตอนหลังเนี่ยก็เบาลงแล้วแต่ว่าก็รู้รู้ตัวตลอดเวลาค่ะ ทีนี้ก็เลย มันก็ยังรู้สึกว่ามันยัง ตอนนี้มันก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกับเราไม่ธรรมชาติเท่าที่ควรนะคะ ไปลองมาแม้กระทั่งคือพยายามพุทโธแม้กระทั่ง ตลอดเวลาทานข้าวหรืออะไรก็ตาม แต่มันก็ มันเหมือนกับว่า มันยังไม่เป็นธรรมชาติเท่าที่ควร
คือเรามันเป็นลักษณะของ hyper hyper มันที่บอกเราว่ารู้มันก็รู้อยู่ว่ามีมีความคิดมีอารมณ์อะไรก็รู้อยู่เนาะ แต่รู้ของเราเนี่ย มันเอาตัวเราไปรู้แล้ว ไอ้ความคิดอารมณ์มันก็เหมือนกับว่าอาการทุกอาการเนี่ยมันเคลื่อนที่ มันก็เคลื่อนที่ไปความคิดอารมณ์อาการมันก็เคลื่อนที่ไปเหมือนรถไฟความเร็วสูง เราก็บอกว่ามันคิดอะไรมีอารมณ์อะไรมีอาการอะไรก็รู้อยู่ มันคิดอะไรมีอารมณ์อะไรก็ก็รู้อยู่ ก็รู้แต่ไอ้ที่รู้อยู่รู้อยู่เนี่ยมันรู้อยู่บนรถไฟความเร็วสูง เข้าใจไหม รถไฟความเร็วของความคิดและอารมณ์ มันเป็นรถไฟความเร็วความคิดอารมณ์ เราบอกว่า มันมีความคิดอารมณ์อะไรก็รู้อยู่รู้อยู่ แต่ผู้ที่รู้ความคิดอารมณ์เนี่ยมันไปรู้โดยที่ตัวมันเองก็อยู่บนรถไฟรถไฟความคิดอารมณ์ แต่เนี้ยการรู้อย่างเนี้ยมันรู้ยังไงมันก็ไปติดไปเขาเรียกรู้ติดไป รู้ติดไปกับความคิดและอารมณ์ มันจะแต่เนี้ยก็ ถ้ามันรู้อย่างเนี้ยก็รู้ตรงผู้รู้นั่นแน่ ว่าผู้รู้เนี่ยเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่เป็นสิ่งที่เกิดดับ รู้มันอยู่ตรงนั้นแน่ไม่ต้องไปรู้ตรงไหนหรอกก็รู้ตรง รู้ตรงผู้รู้ที่เคลื่อนที่ทุกปัจจุบันเป็นผู้รู้เคลื่อนที่หมด ทุกปัจจุบันมันคิดอะไรมีอารมณ์อะไรมีอาการอะไรมันมันก็เป็นผู้รู้เคลื่อนที่หมด มันเป็นผู้รู้เคลื่อนที่หมดผู้รู้ทุกปัจจุบันผู้รู้เคลื่อนที่หมดแล้วก็ปล่อยวางผู้รู้ที่ผู้รู้ไปเรื่อยๆเหมือนเป็นเหมือนเป็นธรรมชาติอะไม่ต้องไปคนไปจ้องดูผู้รู้ เบ็ดอย่าให้มันมีเครียดมีความเครียดมี มีตัวเราเนี่ยไปเพ่งผู้รู้อะไรปล่อยให้ผู้รู้นั้นมันเกิดเองดับเองตามธรรมชาติมันไป มันจะ แต่ขอให้ปล่อยตรงผู้รู้ มีความคิดอะไรก็รู้มีอารมณ์อะไรก็รู้มีอาการอะไรก็รู้มีไปรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันก็ปล่อยว่าตรงผู้รู้แน่ๆมันคิดอะไรก็อย่าไปห้ามมันไม่ต้องเอาพุทโธไปห้ามมันก็ได้ มันจะเครียด ห้ามมาอยู่หรอกของโยมห้ามมาอยู่เพราะว่า มันเป็นลักษณะเหมือน hyper มันจะต้องรู้ตรงผู้รู้แน่ๆปล่อยวางผู้รู้ไปเรื่อยๆปล่อยวางผู้รู้ไปปล่อยวางคำว่าปล่อยวางผู้รู้ปล่อยให้ธรรมชาติเนี่ยเขารู้เขาเอง ว่ามีผู้รู้เกิดขึ้นแล้วไปรู้โน่นรู้นี่แล้วบ่นอุ้ยยอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่นพูดไปด้วยผู้รู้ว่าพูดไปด้วยแล้วปล่อยธรรมชาติเนี่ยเขาเขารู้เขาปล่อยวางผู้รู้เขารู้ผู้รู้แล้วปล่อยวางผู้รู้เองโดยที่ ปล่อยให้ผู้รู้มันพูดไปบ่นไปมันเหมือนกับเคลื่อนที่ไปบนรถไฟความคิดความเร็วสูงแต่ปล่อยวางผู้รู้ไปเรื่อยๆ ไม่ทราบจะเข้าใจเปล่าเนี่ย
คือ ในชีวิตประจำวันก็คือสักแต่ว่ารู้ไปใช่ไหมคะรู้แล้วก็
ไม่ใช่สักรู้ปล่อยวางผู้รู้ผู้รู้ผู้ที่เป็นรู้ถ้าไอ้ที่สักตะวันรู้เนี่ยคือไอ้ผู้รู้ตัวนี้เนี่ยต้องปล่อยวางไอ้ผู้สักตะวันรู้ผู้สักตะวันรู้
ค่ะ ค่ะพอรู้รู้ว่ามันมีผู้รู้นี่ก็ปล่อยมันตรงไอ้ตอนตอนที่เรารู้เราก็ปล่อยตรงนั้นไป ตรงที่ที่รู้ว่ามีผู้รู้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่จากที่ไม่มีผู้รู้แล้วก็มีผู้รู้อะไรขึ้นมาก็ก็เห็นว่าเป็นสังขารเกิดดับแล้วไม่มีใครไปอะไรอะไรกับเขา
ค่ะ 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 แล้วก็ สำหรับพุทโธนี่มาไว้ใช้ในตอนที่ที่เราสมถะไม่ต้องแล้วนะคะ
ไม่ยังไม่ต้องเอาตามนี้เลยเอาตามที่หลวงตาบอก
ค่ะ สาธุค่ะ
คือตอนนี้มันยังไม่มีผู้รู้แล้วมันมีผู้รู้เกิดขึ้นมาก็ ก็ปล่อยวางผู้รู้ในปัจจุบันเลยเห็นว่าผู้รู้เนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสังขารปรุงแต่ง อย่าไปทำรู้เฉยๆนะอย่าไปทำสักแต่ว่า
เข้าใจค่ะ
แต่ตรงนี้มันต้อง สติสมาธิปัญญาต้อง ละเอียดจริงๆแล้วก็สังเกตอยู่เงียบๆจริงๆอย่าไปหวังคาดหมายจะเอาอะไรนะ
ค่ะ
จะเอาอะไรอย่าไปหวังคาดหมายจะเอาอะไรจะได้เป็นอะไร อยู่ๆมันไม่ไม่มีผู้รู้ทางตาไม่มีผู้รู้ทางหูไม่มีผู้รู้ทางจมูกไม่มีผู้รู้ทางลิ้นไม่มีผู้รู้ทางกาย ไม่มีผู้รู้ความคิดไม่มีผู้รู้อารมณ์ และอยู่ๆก็มีผู้รู้โผล่มาในธรรมชาติ จากไม่มีแล้วก็มีโผล่ขึ้นมาจากไม่มีผู้รู้แล้วก็มีผู้รู้โผล่ขึ้นมา ก็เห็นเงี้ยแล้วก็เห็นว่าผู้รู้เนี่ยมันก็เป็นสังขารเกิดดับเหมือนกับสังขารอื่นที่ถูกรู้ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
อืมอย่างนี้นะอย่าไปรู้เฉยๆนะถ้าโยมรู้เฉยๆมันโยมเอาตัวเองไปตั้งรู้ไว้ ไม่ถูก
เข้าใจค่ะ
ของโยมเนี่ยมันเป็นลักษณะมัน hyper ถ้าโยมไปเอาพุทโธกั้นไว้มันจะเครียด เครียดปวดหัว บีบบังคับ ต้องค่อยๆปล่อยวางผู้รู้พอมีผู้รู้ก็ปล่อยวางไปเรื่อยปล่อยวางไปเรื่อยปล่อยวางไปเรื่อย ปล่อยวางผู้รู้ไปเรื่อยเราจะไป ไปเบรกที่ความคิดอารมณ์ไม่ได้เพราะว่าโยมเป็นลักษณะของ hyper อยู่เลย ข้างในมัน มันไม่หยุดไม่หยุดมันปรุงจะทำนู่นเหมือนมีแค่คนมีโปรเจกต์เยอะ มีโปรเจกต์มากมายหลายร้อยโปรเจกต์หลายพันโปรเจกต์ในหัว เดี๋ยวจะอย่างนั้นเดี๋ยวจะอย่างนี้เดี๋ยวจะอย่างนี้มันก็จะไปทำเดี๋ยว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 เป็นคน hyper ความคิดนะ hyper ความคิด แต่ร่างกายไม่ได้ hyper hyper มี hyper ร่างกายกับ hyper ความคิด อย่างของโยมเนี่ยมันร่างกายไม่ได้ hyper ร่างกายไม่ได้คล่องแคล่วว่องไว แต่หลวงตาเท่าสังเกตดู โยมมีลักษณะ hyper ความคิด โยมเนี่ยคิดโปรเจกต์อะไรมากมาย อยู่เฉยไม่ได้ หาเรื่องฟุ้งซ่านไปเรื่อยอย่างเงี้ย เป็นความคุ้นเคยเคยเคยตัวเคยใจเคยชิน มีแต่เรื่องโปรเจกต์ในหัวเต็มไปหมด ต่อให้รู้ยังไงอะโปรเจกต์พวกนี้มันลากไปหมด
ค่ะ พยายามลดโปรเจกต์อยู่งั้น
โอ้ยอย่างเงี้ยตายก็ยังลบยังไม่เลิกมีโปรเจกต์เลย ยังคิดโปรเจกต์ไม่สุดจนตายแหละ หายใจไม่ออกไปนอนพะงาบพะงาบอยู่บนเตียง เป็นคนไข้ติดเตียงก็ไปคิดนอนคิดโปรเจกต์อยู่เลยในหัว
จริงค่ะจริง
เออก็เรียก hyper hyper ความคิดเพราะว่า โยมสามารถคิดได้ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
ฝึกมาที่จะแบบเป็นอะไร เขาเรียกเป็นผู้ตรวจการแล้วก็ เอาเอาเอามา ทำเป็นโปรเจกต์
มันก็ ถ้าอย่างนี้เราไปถ้าเราไปยิ่งไปฝึกเอาพุทโธไปสกัดหรือไปห้ามจะยิ่งมันจะสะกดจิตแล้วมันจะกลายเป็น มีอาการที่ แย่ สุขภาพร่างกายจิตใจจะแย่มาก เราเราก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองไอ้ไอ้ไอ้ผู้ที่พยายามไป พยายามไปเอาโปรเจกต์อะไรมาคิดปล่อยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ ก็ ไม่มีอะไรจะส่งหลวงตามากก็พิจารณาเห็นว่า ทุกคำพูดทุกการกระทำมันก็เป็นสังขารที่ มันเป็นอดีตที่มันมันดับไปแล้ว ค่ะ ก็พิจารณาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็จบลงที่ปัจจุบันเจ้าค่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากเจ้าค่ะก็วันนี้มากราบขอบพระคุณหลวงตามากับเจ้าครอบครัว ลูกกับสามีค่ะฝากแม่ขอบพระคุณหลวงตาแล้วก็ ขอความเมตตาหลวงตา สีนะด้วยเจ้าค่ะ
โยมเหมือนกันโยมก็ต้องรู้เท่าทันไอ้รู้ผู้รู้ไปวางผู้รู้ แต่มันเป็นลักษณะ ผู้รู้คนละอย่างกันกับมันก็คือผู้รู้เหมือนกันนะแต่มันเป็น ผู้ไอ้มันเป็นผู้รู้คนละที่มีลักษณะพฤติกรรมคนละอย่าง ก็ปล่อยวางผู้รู้ปล่อยวางผู้รู้ ของเมื่อกี้เนี่ยของของโยมโยมหมอชื่ออะไรเลยนะที่ที่มากับหมอ เป็นหมอหรือเปล่า เป็นหมอเหมือนกันเนาะ เนี่ย อันนั้นเขาเป็นลักษณะของที่ เอาผู้รู้ไปรู้ผู้เอาผู้รู้ไปรู้ความคิดอารมณ์ คิดอะไรก็รู้คิดอะไรก็รู้แต่ผู้รู้เนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วมาก มัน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 มีโปรเจกต์เยอะอย่างของโยมเนี่ยมัน มันไม่ใช่มันคนละมันคนตรงกันข้าม ของโยมนี่มัน มันเริ่มเฉื่อยมันเฉื่อยเฉื่อยเฉื่อยน่าจะเฉื่อยมานานแล้ว คือมันไม่อะไรกับอะไร ไม่อะไรกับอะไรมัน มันไอ้ไม่ได้ไปวางผู้รู้นะ มันมันก็ไปบิ้วสร้างอารมณ์ ที่จะไม่อะไรไม่ยึดถืออะไรไม่อะไร มันเริ่มเฉื่อย สภาวะความคิดอารมณ์ความรู้สึกหัวสมองไม่แล่นสติปัญญาความจำเริ่ม เริ่มเบอร์เบอร์ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆนานๆเข้าไปมันจะเป็นอัลไซเมอร์ เป็นลักษณะอัลไซเมอร์จะจำอะไรไม่ค่อยได้
เจ้าค่ะ
พอคิดจะจะคิดเรื่องอะไรเอาอยู่ๆก็ลืมไปพอจะพูดพูดพูดเรื่องอะไรก็ขาดเฉยเลย
เจ้าค่ะ
เป็นป่ะเริ่มเป็นไหมเนี่ย
มีบ้าง
เพราะว่า คือเราไปใช้ความคิดที่เข้าใจผิด ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคือไม่อะไรกับอะไร รู้เฉยๆรู้เฉยๆไม่อะไรกับอะไร มันค่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนสะกดจิต ตัวเองว่าไม่อะไรกับอะไรปล่อยวางมีอะไรเกิดขึ้นก็รู้เฉยๆรู้เฉยๆไม่อะไรกับอะไรปล่อยวางที่สุดมันนะหลวงตาเห็นมาเยอะมากมาแล้วผู้ปฏิบัติธรรมแบบเนี้ย จากทันคนทันเหตุการณ์ก็ไม่เริ่มเริ่มไม่ทันคนทันเหตุการณ์จากจำอะไรได้ก็เริ่มจำอะไรไม่ได้จากเป็นคนเฉลียวฉลาดก็แย่ลง เยอะมีเยอะจากเป็นผู้จัดการหลายบริษัทก็ทำงานไม่ได้ เริ่มทำงานไม่ได้ความจำไม่มี มันค่อยๆมันแต่จริงๆ จริงๆแล้วพวกอย่างนี้นะถ้าไปรู้เฉยๆรู้เฉยๆมันเฉยแค่ผิวๆแต่ใต้ที่รู้เฉยๆเนี่ยเป็นไฟ พร้อมที่จะไหม้ ไหม้ตัวเองและไหม้ผู้อื่น มันรู้เฉยๆเฉพาะผิวๆมันเหมือนอะไรนะ ไอติมไอติมไอติมทอดนี่มันไอติมไอติมทอดนี่มันเย็นเย็นนอกข้างในร้อนป่ะ เรารู้จะเปรียบอะไรที่มันข้างนอกมันเย็นแล้วข้างในมันร้อนนะ อืม อันนี้วันนั้นเรางงๆเหมือนกันนะเขาบอกเลยนะเอาไอติมทอดไหม ไอติมทอดเอาไอติมไปทอดได้มันมันไอติมมันเย็นๆ เขาบอกเอาไอติมทอดได้คือมันเย็นข้างนอกแต่ข้างในมันร้อนเรื่องไงเราก็ไม่เข้าใจจำไม่ได้ละ มันไม่ไม่รู้ข้างนอกร้อนหรือข้างในเย็น คืออะไรก็ตามที่ข้างนอกมันเย็นข้างในมันร้อนน่ะ โยม มันเย็นและมันมีความเฉยๆในความคิดความรู้สึกเฉยๆ เฉยๆมีความคิดอารมณ์ในความรู้สึกเฉยๆแต่ใต้นั้นมีอารมณ์ เป็นไฟ เป็นไฟ เหมือนอันนี้เหมือนอะไรว่าหน้าหน้านี้ต่างประเทศก็มีหิมะลง และใต้หิมะลงมีภูเขาไฟระเบิดจะระเบิดพร้อมที่ภูเขาไฟจะระเบิด <laughs> ระเบิดใส่ตัวเองและระเบิดใส่คนอื่น เนี่ยคือภูเขาไฟใต้ใต้ใต้ไอหิมะ ไอหิมะที่รู้สึกเฉยๆ ข้างในมันไม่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 สงบอ่ะ ใต้นั้นไม่สงบเลย ยิ่งป่ะ
เมื่อเมื่อก่อนน่ะเป็นเป็นเยอะกว่านี้
ปอนเป็นเยอะกว่านี้เพราะไม่มีหิมะมาบัง
<laughs> แต่ <laughs>
ไม่มีหิมะน้ำแข็งมามากบไว้ แต่เนี้ย
เยอะ
พอเราปฏิบัติปุ๊บมันไปสร้างความคิดอารมณ์ไม่ไม่อะไรกับอะไรรู้เฉยๆรู้เฉยๆมันเอาหิมะมากบไว้ แต่ใต้นั้นนะมันไม่ได้หายไป มันไม่ ไม่ได้เลยไม่สงบเลย มันสงบเฉพาะผิวๆเคลือบไว้ ฮะ ไม่เชื่อถามลูกกับผัวก็ได้ ถ้าตัวเราเองเราจะมองไม่ค่อยออกต้องถามคนข้างเคียง เราจะชอบไปจัดการ ผัวชอบไปจัดการลูกจัดการเรื่องของเขาช่วยเขาคิดคิดแทนเขาวุ่นวาย เดี๋ยวก็ไปจัดการคนอื่นด้วย ใช่ไหม
จ้ะค่ะ
ต้องให้ผัวและลูกเป็นคนตอบ <laughs> เป็นไงล่ะที่หลวงตาพูดมันจริงไหมล่ะ
เป็น เป็นอย่างที่หลวงตาว่าครับ
อ้าวเห็นไหมอ่ะ มองเหมือนตาเห็นเลย
แต่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเพียงแค่ว่า เออเหมือน
มันก็ไม่ได้ร้ายแรงแต่มันไม่พ้นทุกข์เพราะมันไม่เห็นตัวล่าง มันถ้าเป็นแบบนี้มันมันมันไม่ได้ร้ายแรง มันไม่ได้เรื่องร้ายแรงอะไรหรอกที่พูดเนี่ยการที่เราสอนเนี่ยไม่ได้เรื่องร้ายแรงอะไร แต่มันทำมันไม่พ้นทุกข์ถ้าเราไม่เห็นนะ เราก็จะปฏิบัติได้อยู่แค่ เอาน้ำแข็งเอาหิมะมากบไว้ด้านบน มันจะพ้นทุกข์ได้มันต้องเห็นไอ้ไฟที่มันลุกอยู่ข้างในใต้ เห็นไอ้บ้าอีบ้าที่มันอยู่ใต้น้ำแข็ง ใต้ความสงบ ใต้เย็นอะไรนะมันมันใต้หิมะ ที่เราไม่อะไรกับอะไรเราไม่อะไรกับอะไรแต่จริงๆใต้นั้น มันมีไอ้บ้าอีบ้าพูดไม่หยุดบ่นไม่หยุดมันช่วยก็คิดคิดเทนเขามันอย่างงี้อย่างงี้ เห็นตัวนี้แล้วก็ปล่อยวางไอ้ไอ้บ้าอีบ้าไปอย่าไปจับตรงผิวน้ำแข็งข้างบน
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เอออย่าไปจับที่ผิวน้ำแข็งข้างบน เห็นไอ้บ้าอีบ้าพูดไม่หยุดแล้วก็
ก็
ปล่อยวางคือไปสิ้นผู้เสวยไอ้บ้าอีบ้าสิ้นผู้ยึดถือไอ้บ้าอีบ้าปล่อยมันบ้าไปแต่ไม่มีใครไปบ้ากับมันไม่มีใครไปอยากไม่มีใครหนีมันไม่มีใครอยากไปดับมัน
เจ้าค่ะ
เห็นมันไม่มีผู้ไปเสวยมันไม่มีผู้ไปเสวยไอ้บ้าอีบ้า
เจ้า
ปล่อยให้มันบ้าไปถ้าเมื่อไหร่เนี่ย มันไม่มีไอ้บ้าไอ้บ้าในใจเราแสดงว่าผิดแล้วไปแช่
เจ้าค่ะเห็นอยู่เจ้าค่ะ
เออเออตัวนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเราไปจับอยู่ตรงอารมณ์เฉยๆไม่อะไรกับอะไรมันไปปฏิบัติอยู่แค่ หิมะ หิมะ บน ข้างบนผิวๆแต่ใต้นั้นมันเป็นไฟใต้นั้นเป็นไฟ นะ
เจ้าค่ะ
ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ เงี้ยเงี้ยมันก็เงี้ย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 เออยุ่งกับช่วยสน ช่วยก็คิดคิดแทนเขาอะไรวุ่นวายมัน
เจ้าค่ะ ขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ